ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาที่
หืม
ศาลปู่องค์ดำของช่างจรวดครับพี่น้องพอดีมี จานเด็ด มาลงเอาเลขคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็เลยมาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมเนาะ เอากลับมาเบิ่งในกันครับพี่น้องว่าอาจารย์เด็ดงวดนี้ สิได้ตัวใดเนาะให้พี่ให้น้องเฮา ว่าเพิ่นถึงมาหลายงวดแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ก็ว่าลงเอาอีกครับ เอากลับมาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็
สาธุใครพิมพ์สาธุคนที่สามพิมพ์นะครับ
พี่น้องเขาอยู่ข้างๆเพิ่นก็บ่ได้เว้าเนาะบ่ได้ว่าเสียงดังครับพี่น้องอย่ารบกวนอาจารย์เขาก็มาเบิ่งด้วยกัน
เห็นศูนย์เหรอครับ คุณกวางเห็นศูนย์ใช่ไหมครับ
เรื่อยๆเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดพี่น้องผมเองบ่าวสุขันก็มาบ่ทันดอกพี่น้อง มาบ่ทันเนาะ ก็เฮ็ดพิธี
เดี๋ยวให้ดูอีกที่หนึ่งนะครับ
เฮ็ดพิธีไปหลายเติบแล้วครับพี่น้องตอนนี้ก็กำลังจุดเทียนเพื่อ ทำตัวเลขครับพี่น้องเขาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสุขันเนาะว่าสิได้ตัวใดเขาก็เบิ่งกันเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ครับบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมของบ่าวสิงคานเนาะ ครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณนะครับพี่น้อง เราก็เบิ่งกันเรื่อยๆว่า อาจารย์เด็ดสิได้ตัวใดครับพี่น้องมื้อนี้มาลงเอาเลขที่ศาลปู่องค์ดำของช่างจรวดคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มาพอท่านครับพี่น้องมาฮอดเพิ่นเฮ็ดพิธีแล้ว จนว่า กำลังตอนนี้กำลังจุดเทียนเอาเลขแล้วพี่น้องมาพอท่านเนาะ โอ้ถือว่าพี่น้องเขามาเบิ่งหลายอยู่ มาเบิ่งหรือมาให้กำลังใจเถอะถามมาเอาโชคลาภจากอาจารย์เด็ดเนาะเพราะว่าก็หมานไปหลายงวดแล้วครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งด้วยกันกับบ่าวสำคัญเรื่อยๆเนาะมื้อนี้ว่าอาจารย์เด็ด สิได้ตัวใดครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้องคือเก่าคือเดิมของบ่าวสำคัญเนาะ เอาเงียบๆไปครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรบกวนอาจารย์เพิ่น
ม้วนแล้วม้วนแล้วเนาะ
เอาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆพี่น้องว่าสิได้ตัวใดเนาะ
สาธุพี่น้อง
สาธุสาธุให้ปังๆเด้อ
สาธุสาธุครับ
ปู่องค์ดำเอ้ยวันนี้ปังคือเก่าคือเดิมคือตึกคือเคยให้แต่เก่าเด้อปู่ องค์ดำให้ปังๆคือเก่าคือเดิม สาธุสาธุเด้อให้มันหมานปังๆปู่เอา สีดำลงมาแล้วพี่น้อง สีดำ ลงหม่องขันเลย เอาเป็นจังไดน่ะพี่น้องเบิ่งคักๆวันนึงแจ้งจนว่าสีดำลงมาเลย มาคุ้มขันเลยพี่น้อง ขันที่เฮ็ด ขันที่เฮ็ดเฮ็ดเลขอะ คุ้มไปสีดำคุ้มเลยพี่น้องเลยจะได้มีคนบังแสงไฟบ่ อือ เบิ่งกันเลยพี่น้อง ก็เจ้าบังแสงไฟตรงนั้นตกใจหมดว่าแต่มีหยังแปลกๆสาธุสาธุเด้อปู่องค์ดำแสนสิริจันทราให้ปังๆคือเก่าคือเดิมเด้อให้มันหมานคือเก่าเนี่ยสาธุสาธุ
สาธุพี่น้องสาธุสาธุนะ
เอาพี่น้องสาธุนะพร้อมๆกันพี่น้องสาธุสาธุสาธุ
ได้แล้วครับ ได้แล้วเด้อบัดนี้เอา
ให้เฮงๆ ปังๆมันหมานเด้อ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์ได้ล่าแล้วครับพี่น้องสาธุสาธุอ่ะพิมพ์สาธุกันเข้ามาเยอะๆเด
ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราให้ให้คือเก่าเด้อเอา อาจารย์เฮ็ดพิธีเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง้เฮาก็รอเบิ่งในกันเรื่อยๆว่าอาจารย์สิได้ตัวใดให้
อพี่น้องเด้อ
เอฟซี
อาจารย์ล่าแล้ว
หรือพี่น้องบ่าวสิคันเนาะพี่น้องเฮาเบิ่งกันเรื่อยๆตัวนี้เฮ็ดพิธีแล้วครับ
สาธุ เดี๋ยวอาจารย์สรุปให้นะครับ
สาธุเด
ส้าธุ
อ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราให้เฮงๆปังๆคือเก่าเด้อวันนี้
สาธ
สามตัวตรงๆคือุเก่า
สาธุสาธุ
พี่น้องเฮาก็มาหลายอยู่เต็มเลยอ้อมเลยเนาะ
สาธุสาธุกันเข้ามาเยอะๆนะครับขอให้พิมพ์สาธุก็ขอให้มีโชคมีลาภคนละสามพิมพ์สี่พิมพ์ก็พิมพ์มานะครับ
ไปเบิ่งในกันเรื่อยๆ เนาะ ว่าสิได้ตัวใดตอนนี้ก็พิธี อาจารย์ก็แล้วหมดละเฮาก็เบิ่งเรื่อยๆเนาะว่าจะได้เนาะพี่น้องเฮา
มาถวายมาบอกมากล่าวขอให้ เป็นวันดีเลิกดีย่ามดีก็ขอให้เป็นสิ่งดีๆแก่พี่แก่น้องเด้อปู่เด้อขอให้ดีปู่เด้อขอให้เป็นสิริมงคลแก่พี่แก่น้องแก่ลูกแก่หลานขอให้ประทานโชคประทานชัยให้แก่ลูกแก่หลานแก่พี่แก่น้องงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมก็ขอให้ เลขรัฐบาลก็ดีก็ขอให้มาตรงกับผู้ที่ให้เด้อก็ขอให้ได้ให้ดีขอให้พี่น้องรวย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 เฮงเฮง
สาธุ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 พี่น้องสาธุเด้
เอาพี่น้องเฮาสาธุสาธุนำกันเนาะให้มันมานในกันเด้อพี่น้องสาธุสาธุในกันอยู่ที่ปู่องค์ดำแสนสิริจันทราครับพี่น้อง
อ ไปดูไป
ปานิโนนิตาวตาสามโนโมตุยะสัมปทานังสเตเทวานุโมทันตุสัพพสัมบัติสิยาทานังสัตันตุสัตตายาสีลังรักขันตุสัมปทาภาวนาภิรตามุตาภัตตาสัพเพปุญญปัตตาสัพเพกานังสัพพังอรหันตานันสาเจเสนารักขังปันธามิสัพพโส
สาธุเด้อพี่น้องเด้อ
มาในวันของท่านเด้อคอยท่านมาแล้วก็ขอยินดีปีดากับลูกกับหลานคอยเมตตาแก่แก่น้องแก่พี่แก่น้อง
ให้นะครับ
พี่น้องเฮาก็รอเบิ่งเด้อ
นี่นะครับท่านผู้ชม
ว่าอาจารย์เพิ่นสิเขียนตัวใดเนาะก็เบิ่งให้จบเด้อพี่น้อง
พี่น้องว่าเป็นตัวใดก็ ว่ากันไปนะ
ตอนนี้เพิ่นหยิบออกมาจากขันแล้ว
ตรงกับใจที่คิดไหม
เราก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ตัวใดเนาะจักหน่อยเราก็รอเบิ่งในกันไปเรื่อยๆตอนนี้เพิ่นเอาออกจากขันมาวางไว้แล้วพี่น้อง
แคปไว้นะครับตรงกับใจที่พี่น้องคิดไว้ไหมนะครับสาธุสาธุนะครับ อ่าอาสี่งวดซ้อนแล้วนะครับคุณผู้ชมสี่งวดซ้อนแล้วนะครับต่อไปเป็นงวดที่ห้านะครับ
เอาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องกับบ่าวสังขารมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมมาก็บ่ทันดอกพี่น้องไปเฮ็ดพิธี
อาจารย์เขียนให้ตรงๆไม่มีกลับนะครับสำหรับสี่งวดที่ผ่านมาเนาะ
ได้หลายเติบแล้ว
งวดนี้ขอให้
ก็ยังดียังบ่ทันตัวเลขนะครับพี่น้อง
เอฟซีผม รวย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 
ตอนนี้ก็หยิบออกมาวางในขันล่ะ
ตั้งใจเอานะครับเดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เด้อสาธุสาธุสาธุ
ในพระธาตุแล้ว เราก็รอเบิ่งในกันว่าอาจารย์เพิ่นสิพิจารณาและเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ตัวใดเนาะ เราก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะ เอาอดใจรอครับพี่น้อง เบิ่งให้จบเด้อ อดใจรอว่าจะได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ
ออกแล้วนะครับเดี๋ยวสิซื้อกันบ่ทัน แค่ไปให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งนำแหน่
ครับพี่น้องเฮาเนาะเฮาก็รอเบิ่งอาจารย์เพิ่นสิเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ให้กับพี่น้องเนาะ เฮาก็เบิ่งนำกันเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ ก็สิแล้วแล้วครับเดี๋ยวรอแต่อาจารย์สิว่าครับเอาพี่น้องเฮามาฟังอาจารย์เบิ่งเลาสิเว้าหยังเนาะฟังนำกันครับพี่น้องว่าเลาสิเว้าหยังเนาะ
จารย์นั่งรถออกจากบ้านมาเนี่ย
อืม
จารย์ก็บ่ฮู้เลยว่ามื้อนี้ว่าจารย์สิได้เลขตัวใดเออ นอกจากว่าสิมาทำพิธีขอเลข กับปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชเนี่ย
สาธุ
จารย์ก็บ่ฮู้เลยว่า ว่าสิได้ตัวใด นอกจากว่าสิมาทำพิธีขอ แล้วแต่ปู่เพิ่นสิเมตตา
อืมสาธุ
เออบัดนี้เพิ่นก็ประทานพรมาให้หรือว่าประทานโชคลาภมาให้
จ้า
เพิ่นก็ให้แนวทางมาจังซี่
ครับ
อ่าท่าน พี่น้องชอบ ก็เอาไปพิจารณาเอา
ครับ
ท่านบ่ชอบก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นให้
จ้า
ครับ
แนวทางแบบนี้
จ้า
แต่ว่าสำหรับจานจานก็ยึดมั่นในจุดๆนี้ว่าเพิ่นให้มาแบบนี้จานก็สิเอาจังซี่
จ้า
ครับ
คือมันเป็นแนวทางของเฮา
จ้า
เพราะว่า จานก็เลยว่าให้พี่น้องมีโชคมีลาภหรือว่าผู้ใดมีโชคมีลาภ ก็ อ่า ที่ว่าอยากสิทำบุญกุศลหรือว่าร่วมสร้างเพิ่นก็ อ่าให้ อ่าซอยพอจรวดเพิ่นสร้างให้ได้เด้อพี่
จ้
ครับ
น้องเด้อ
า
สร้างปู่องค์ดำ
ทำบุญกุศล นั่นล่ะเพราะว่า
จ้าสาธุ
สาธุสาธุ
เพิ่นก็ บ่ได้เพิ่นก็มี
เออให้อาจารย์แปลให้แหน่
แม่น
อืม
แล้วบัดที่นี่จานให้มื้อนี้ก็คือว่าให้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
ผู้ขาน้อยแปลบ่ได้ จ้า
ครับ
ให้ไปหาลอตเตอรี่เอา เพราะ
จ้า
ครับ
ว่าเพื่อมีโชคมีลาภ เพราะว่าจานก็เลยบอกว่าอืม อันนี้มันคือเป็นโชคลาภ อ่าจากปู่เพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิเมตตาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็บ่ฮู้บ่มีผู้ใดฮู้ว่าสิเลขออกตัวใดไปจังได
จ้า เออ
เฮาก็ขอแนวทางเพื่อว่าสิไป เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจะได้ไปหยิบหาลอตเตอรี่สักใบสองใบ ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
ดีก็เฮาอ่าอืมจักว่าสิซื้อตัวใดดี
ครับ
เพราะว่าก็นั่นก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเดี๋ยวจะชอบเดี๋ยวจะมัก
สาธุสาธุ
เออ
แต่สำหรับจานจานบอกไปก่อนว่า สำหรับแนวทางนี่คือแนวทางของจานเนาะ
ครับ
จานก็เลยบอกว่า
เออนั่นตัว
แม่นสิดังมาแต่ไส ก็อย่าถิ่มเลขหมู่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
อืมเพราะว่าก็ได้บางทีอาจารย์ก็เลยฝากไว้แน่ เพียนั่นก็เพียเป็นโชคเป็นลาภเพียเป็นสิ่งดีๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อืม ก็ขอให้พี่น้องที่มามื้อนี้ก็ขอให้ เฮงๆร่ำๆรวยๆเข้าดีน้ำดีหน้าดีเด้อพี่น้อง
สาธุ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 
เพราะว่าเอาไปพิจารณามึงนะแม่เด้อ
ครับ
ที่ก็ได้ อาจารย์ก็อาจารย์เฮ็ดได้ยังซี่อาจารย์ก็เห็นกันอยู่สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ
จ้าอาจารย์เขียนให้แน่
อืมอาจารย์ก็
อาจารย์เขียนให้แน่
เขียนขอบยันใส่ให้แน่
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้เด้อ อ่ะใจเย็นๆเด้อพี่น้อง อ่ะเตรียมตัว เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้
พี่น้องเข้าก็เบิ่งอาจารย์เด็ดเพิ่นสิเขียนให้เนาะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมกระดาษครับพี่น้อง เฮาก็ตา เบิ่งในการไปเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้อง
เด้ออธิษฐาน
ตอนนี้เพิ่นก็เตรียมกระดาษแล้วว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะ เฮาก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องกำลังเขียนครับตอนนี้
อาจารย์เขียนให้
ก็เบิ่งในกันเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
ฝัน
ครับ
ฝันว่าได้ ฝันว่าได้รดน้ำมนต์
อ๋อ
ก็เลยว่าเฮ้ยรดน้ำมนต์มันเป็นหยังเนาะพี่น้องว่าที่นี่เราสิไปรดอยู่ไสอาจารย์ก็ยังบ่ทันฮู้อยู่
ครับ
แต่อาจารย์ก็เลยฝันฝันว่ารดน้ำมนต์ อาจารย์ก็เลยว่านะ อาจารย์ก็เลยว่าเอ๊ะอยากสิได้แนวทางไป อ่าพิจารณามึงเด้อาจารย์ก็เลยว่า เอ๊ะ ขันน้ำมนต์ของอาจารย์มันคือหยังอาจารย์ก็เลยว่า เอ๊ะเรานี่เราอาจารย์ก็จับไม้ ไม้ก็ไม้สิทธิ์น้ำมนต์ เอ๊ะมันคืออหย่างวะอาจารย์เลยคิดคิดมึงก็ โอ้ สิได้ไปรถทางไหนเนาะน้ำมนต์ก็ได้ก็เลยว่า
เม็ดเดียวแขนแขน
อาจารย์เขียนเม็ดเดียวเขียนแขนครับพี่น้อง
ขอบคุณ
สีแดงต่างหากครับ
คนเด้อที่เขามาเบิ่ง
เขียนว่าเม็ดเดียวแขนแขนนะก็เบิ่งด้วยกันเรื่อยๆเนาะ
แปดละพี่น้องแปดศูนย์แปดศูนย์โอ้ยแปดศูนย์คือ
แปดศูนย์เม็ดเดียว
คือ อ่าพี่น้องผมพิมพ์ไว้เลยแปดศูนย์
มีสองด้าน
สาธุสาธุแปดศูนย์เด้อ
พูดดังๆเด้อ
แปดศูนย์เหรอพี่น้อง
แปดศูนย์เด้อแปดศูนย์
แปดศูนย์จ้า
ครับแปดศูนย์ละครับพี่น้อง
พี่น้องเฮาเนาะ ก็ฟังเอาใน
อ้าวเก้า
อันนี้ช่อง YouTube ต่างๆนำเด้อพี่น้องว่ามาหลายช่องโพด
สี
มาเกือบพอ่สามสิบช่องมื้อนี้ครับพี่น้อง
หนึ่ง
ก็
แปดศูนย์เก้าสี่หนึ่งตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
เวลาเว้าก็อาจสิมีเสียง แทรกหลายเนาะ หลายช่องที่เว้าเนาะพี่น้องเขาก็
สาธุสาธุ
ฟังเอาครับ เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณครับพี่น้อง
รอนะครับคุณผู้ชมยังรอนะครับรอ
เนาะ
รออีกนะครับจนกว่าอาจารย์จะ
เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
สรุปให้นะครับ
มื้อนี้ ช่อง YouTube เกือบพอสามสิบช่องครับพี่น้องมื้อนี้เนาะเฮาก็เบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ
หก คือหกกับเก้า
หกกับเก้าตัวเดียวกันเออโอเค
พูดถึงว่าอาจารย์ อาจารย์ก็เลยบอกว่า อาจารย์ก็เลยบอกว่านะ
ครับ
จังใดก็ให้โยงนี่นะ
โยง
เนี่ย
ยง
นะ
เออ
เนี่ยตัวเนี้ยเพราะว่ามันหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันนะ
เก้าสี่
เก้าสี่หนึ่งจังสี่หกสี่หนึ่งจังสี่เด้อพี่น้องเด้อ
โอเคโอเค
เก้าสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งประมาณนี้เนาะ
จ้า
ครับ
ดังมาจะใส่กระซัง
ครับ
สองตัวพี่น้อง
ครับ
เน้นสองตัว
เน้นสองตัว
สาธุ
อาจารย์บอกว่าดังมาจะใส่กระซางให้เน้นสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
ดังมาแต่ใส่กระซางให้เน้นสองตัวนะครับอาจารย์บอกแล้วนะครับคุณผู้ชม
เน้น
สาธุสาธุเด้อ
สิบปังสาม
อยู่ด้วยกันนะครับอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับคุณผู้ชม เอฟ ซี อยู่ด้วยกันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้อาจารย์สรุปให้จนกว่าอาจารย์จะลุกนะครับ
อาจารย์เอามาทางนี้ด้วย
อยู่ด้วยกันจนกว่าอาจารย์จะลุกขึ้นนะครับ เอฟ ซี เด้อเอาท้ายไว้แคบไว้นะครับพี่น้อง
พ่อ ตรวจมาลงหวาน เดี๋ยวอาจารย์เขียนอยู่ไหมเนาะมันจะบ่มันจะบ่เขียน
อาจารย์จรวด อาจารย์จรวดฝั่งนี้หน่อยยังไม่ได้เลย
อ่าให้อาจารย์จรวดถือไว้เดี๋ยวอาจารย์จะลงอักขระอีกอันหนึ่งนะครับอีกคลิปหนึ่งนะ
ทำยากเลย เข้าใจไหม แปดศูนย์อ่ะ
อ่า
อุ้ยถูกคน
เดี๋ยวอาจารย์เขียนอยู่นะครับ
หกสี่หนึ่ง
เอฟซี อยู่ด้วยกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเด้อเดี๋ยวตัวเลขจะเพิ่งไปใส่ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์สรุปให้ ตอนสุดท้ายนะครับจนกว่า อาอาจารย์จะสรุปให้นะครับจะเขียนสองตัวให้เน้นๆนะครับ เดี๋ยวถ้าออกไปก่อนเดี๋ยวจะพลาดนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวจะพลาดนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ
หกสี่
อาจารย์กำลังสรุปให้อยู่นะครับ
นี่ก็
อย่าเพิ่งไปไหนเด้อเดี๋ยวจะพลาดเลขสองตัวนะครับเหมือนงวดที่แล้วเนี่ยดูไม่จบคลิปแล้วไปพลาดเลขสองตัวนะครับดูให้จบก่อนนะครับ ดูให้จบคลิปก่อนนะครับ
เราลองมาดูอีกนะครับ
เก้าสี่หกสี่สี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ
เก้าหกสี่สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง
เขาบอกคอมเมนต์ให้เนาะ
กลับด้วยนะนะครับท่านผู้ชม
มีแค่นี้คอมเมนต์
ออกไปก่อนนี่เสียดายดิ
เป่าไปเด้อครับท่านผู้ชม
สาธุสาธุสาธุ เดียวแข็งแข็ง
ครับครับมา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 
นะเดี๋ยวอาจารย์ลงยันให้นะครับ เอฟ ซี นะครับ
นะครับท่านผู้ชมนะครับเก้าสี่หกสี่สี่หนึ่งนะครับ
เอ๊ะเขียนมา
เก้าหนึ่งเก้า
อะไร
สี่หกสี่มีมีคน
เออ เนี่ยเรา
เอาดูนะครับอาจารย์ลงยันแล้วนะครับ เอฟ ซี สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชม เอฟ ซี เด้อสาธุสาธุนะครับอาจารย์ตอนนี้ลงยันให้แล้วนะครับ เลขตัวนี้แหละทีเด็ดเลขเด็ดเลยนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
พี่น้องก็เบิ่งคลิปนี้ให้จบเด้อพี่น้องเบิ่งตัวเลขเอาเองเด้อพี่น้อง บางเทื่อ มันหลายช่องครับพี่น้องเนาะเสียงแซวๆเบิ่งเอาตอนอาจารย์เขียนครับพี่น้อง เบิ่งเอาเนาะ
แปดศูนย์เนี่ย
เบิ่งเอาไปมันครับพี่น้อง
ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชม
หลายช่อง
ได้แล้วบ่
กัน
แปดศูนย์ซื้อไว้ก้อนนี่นะนี่แล้ว
เสียงก็แจก
เด็กความฝันตรงเลยสมพ่อที่ดังหึงเลยวันหนึ่งเนี่ย
เลยว่ะ
เฮดังตรึงเลย
ตอนนี้อาจารย์เขียนแล้วแผ่นหนึ่งนะครับ
เก้าสี่หกสี่
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณ
ครับพี่น้องของบ่าวสิคานเนาะ แบตก็รู้สึกว่าต่ำแห้งแล้วเด้อพี่น้อง ก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องแบตสิเมิดครับผมเองก็
เก้าสี่
พอสำนีก่อนคลิปนี้ครับพี่น้อง